POOM KUNG นะครับ วันนี้ก็จะมาสุ่มกิจกรรมอ่าชุดพี่ตูนนะครับ ก็มันเป็นกิจกรรมใหม่เนาะเดี๋ยวพาไปดูก่อนเลย ก็เป็นชุดอันนี้นะครับ มากับชุดนี้ก็เป็นกล่องของภาคเหนือนะครับ ก็ค่อนข้างเท่นะ ส่วนตัวก็คิดว่ามันก็มันก็เท่อะเออเท่อยู่แหละ เนี่ยนะครับ ก็ชุดก็จะเป็นประมาณนี้นะ เสื้อแต่เสื้ออลังมาก อันนี้ก็น่าจะเป็นอ่าโคอ่าเขาเรียกว่าอะไรเหมือนพวกหน้ากากอะเนาะ และอันนี้ก็เป็นใบหน้านะครับ แล้วก็ทรงผม กางเกงก็ประมาณนี้นะครับ แล้วก็รองเท้า ก็คือชุดนี้ผมไม่ได้มองว่าจะเอาอยู่แล้ว <laughs> ก็คือที่ผมเล็งไว้ก็คือกางเกงของพี่ตูนนะครับ ก็คือพี่ตูนเสื้อแดงก็มันค่อนข้างเท่นะ ก็คือผมซื้อไปแล้วอะตอนเนี้ย อ่ากี่กล่องอะ ซื้อมาแล้วสี่สิบกล่องนะครับ ก็เดี๋ยวมาเปิดไปพร้อมๆกันเลย ผมก็จะเปิดทีละสิบกล่องก่อนแล้วกัน เอาเปิดมาได้รองเท้าเฉย ก็ไม่ค่อยเกลือเท่าไหร่นะครับ เอาได้เสื้อ เฮ้ยทำไมมันมันดูออกง่ายจังเลยอะ โอเค เดี๋ยวผมเปิดอีกสิบกล่องนะ เดี๋ยวตาต่อไปก็คือเปิดยี่สิบกล่องเลยนะครับ อ่า เพราะว่าขี้เกียจลุ้นแล้วเนาะ ก็ อืม เกลือ เกลืออีกแล้ว โอ้โห รองเท้าพี่ตูนปะ โอเคครับ อันนี้คือกางเกงได้มาแล้วก็ ซึ่งเดี๋ยวผมไปดูโทเค็นแป๊บนึง มันได้เท่าไหร่ละ ห้าสิบแล้วครับ ก็อีกห้าสิบจัดไป อ่ะ ใช้คูปองลดนะครับ ก็เปิดทีละยี่สิบไปเลย ก็คือ <laughs> ได้กางเกงพี่ตูนมาแล้ว เยี่ยม ก็คือผมผมได้กางเกงพี่ตูนมาแล้วก็ เอ่อ อันนี้มันมีแปดสิบเนาะ คือจะเอาอะไรดีอะคือแบบเสื้อพี่ตูนผมก็ไม่ได้อยากได้ขนาดนั้นอะ คือแบบ เออ มันก็ไม่ได้เท่ขนาดนั้นเนาะ เอาเป็นว่า อ่ะ อีกสัก อืม สิบกล่องก็พอ ได้ไหม หนึ่งร้อยละ ผมเอาเป็น <laughs> คิดหนักเหมือนกันนะเนี่ย เพราะว่าแบบ เออ มันได้ครึ่งๆกลางๆแล้ว เอาเป็นชุดผู้หญิงแล้วกันนะครับ อ่า เพราะชุดผู้หญิงผมยังไม่ได้เลย แล้วส่วนอันนี้ก็เอาเป็นแลก อืม ของเจ้าตัว ปาระเบิดไปแล้วกัน เพราะว่าผมยังไม่มีเลย เอ้ย ผมยังอัพไม่เต็ม ก็โอเค เดี๋ยวเราก็มาลองใส่ชุดกันนะครับ ว่ามันเท่หรือเปล่า ก็คือของพี่ตูนเนี่ย คือมันเท่อยู่แล้วนะครับ คือผมแบบชอบมาก ก็ อืม เอา <gasps> กดรองเท้าผิด โอ้ย อ่ะ มันก็เท่นะครับ แต่แบบ เออ ผมก็อยากได้ทั้งชุดแหละ แต่ว่าผมเอามาผมไม่ค่อยได้ใส่อ่ะ มันปิ้น <laughs> เข็มขัดมันปิ้นอะครับทุกคน เข็มขัดมันปิ้นนะไม่สวยเลย ก็ เอ่อ ชุดไหนดี นี่ครับ เอาเป็นคู่ชุดสปอนเซอร์แล้วกันเนาะ หล่อเท่ หล่อเท่ อ่า แล้วก็ต่อไปนะครับ เป็นชุดของผู้หญิงแล้วกันเนาะ ที่ผมได้มาเมื่อกี้ที่ผมแลกมา
We all deserve.
ก็อยู่ไหนนะ ชุดของผู้หญิง เดี๋ยวเลื่อนแป๊บ เลื่อนแป๊บ ของผู้หญิงนี่ถ้าจำไม่ผิดมันคลาสสีม่วงเนาะ ใช่แหละใช่ นี่นะครับ ก็สวยอยู่นะ ส่วนตัวผมมองว่ามันก็สวยอยู่อะ สวยอยู่แหละ อืม หน้ากากอะเป็นหน้ากากอะไรดี เออ ไม่ได้เข้ากันเลยกับกางเกงอันเนี้ย กางเกงที่มันไม่ปิ้นนะมีอะเปล่า ก็เอาเป็น มันทะลักตูดอะ <laughs> คือโมโคตูดใหญ่มาก <laughs> อ่ะ ก็เอาเป็นประมาณนี้แล้วกันเนาะ โอเค เป็นประมาณนี้แล้วกัน ผมแต่งตัวผู้หญิงไม่เป็น เสื้อมันสวยนะครับ ก็ อืม ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์นะครับ แล้วก็กด ซับสไครบ์ ผมด้วยนะ
We all deserve the truth.
แล้วก็อย่าลืมกดแชร์ด้วยนะครับ ไว้จะมาทำคลิปลงบ่อยๆนะ ขอบคุณที่ติดตามครับ บาย